สวัสดีครับผมจากคูโบต้ามิตรแท้กระบี่นะครับวันนี้นะครับจะมาไขข้อสงสัยของลูกค้านะครับที่มีคำถามว่า รถคูโบต้ารุ่นใหม่นะครับมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับแต่งอะไรเกี่ยวกับความร้อนของรถที่ขึ้นอยู่แล้วบ้างหรือไม่นะก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่า กรณีความร้อนนะครับถึงจะเป็นรถรุ่นเก่านะครับจริงๆนะครับถ้ามีการบำรุงรักษาที่ดีนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่สาเหตุนะครับรถรุ่นเก่านะครับที่ปัญหาความร้อนขึ้นนะครับเนื่องจากนะครับการถอดดูแลบำรุงรักษานะครับของรถรุ่นเก่า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม เอส เอ็กซ์ หรือขีด สาม ซี นะครับจะต้องมีการถอดสกรู สามสี่ ตัวนะครับด้วยบล็อกตัว ที นะครับทำให้ยุ่งยากนะครับในการเปิดเพื่อทำความสะอาดใน และที่สำคัญนะครับรุ่นเก่านะครับของเรานะครับช่องนี้จะไม่มีนะครับเราจะปิดหมดนะครับทำให้การดูดอากาศนะครับเข้าไปในการระบายความร้อนเนี่ยครับทำได้ค่อนข้างน้อยลงนะครับแต่ปัญหาตัวใหม่นะครับได้มีการปรับปรุงนะครับแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับให้ลูกค้าสามารถทำความสะอาดชุดแผง oil cooler และแผงหม้อน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการนะครับเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็เปิด คลิปล็อกนะครับหนึ่งตัวนะครับปลดออกนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งถอดน็อต สามสี่ ตัวนะครับลุกขึ้นแล้วก็เปิดขึ้นไป นะครับเมื่อเปิดขึ้นแล้วนะครับแผง oil cooler ของเรานะครับก็สามารถนะครับถอดออกนะครับเพื่อให้เปิดช่องว่าง ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นสะอาดชุดแผง oil cooler และแผงหม้อน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการนะครับเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็เปิดคลิปล็อกนะครับหนึ่งตัวนะครับปลดออกนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งถอดน็อต สามสี่ ตัวนะครับลุกขึ้นแล้วก็เปิดขึ้นไป นะครับเมื่อเปิดขึ้นแล้วนะครับแผง oil cooler ของเรานะครับก็สามารถนะครับถอดออกนะครับเพื่อให้เปิดช่องว่าง ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ลูกค้านะครับเปิดฝาข้างออกนะครับโดยสามารถปลดคลิปล็อกหางปลานะครับออกหนึ่งตัวแล้วก็เปิดฝาข้างนะครับต่อมาลูกค้านะครับสามารถนะครับถอดแผง oil cooler ตัวนี้ออกมานะครับเพื่อทำความสะอาดระหว่างแผง oil cooler นะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับโดยการนะครับถอดคลิปตัว อาร์ นะครับที่อยู่ด้านล่าง นะครับออกนะครับแล้วก็ถอดสกรูหางปลานะครับสองตัวนะครับที่อยู่ด้านบน ออกนะครับ นะครับแล้วก็ยกท่อนะครับ ออกไปนิดนึงนะครับลูกค้าสามารถนะครับยก oil cooler นะครับออกมานะครับ ถอด oil cooler ออกมานะครับเพื่อทำความสะอาดนะครับบริเวณระหว่างรังผึ้งหม้อน้ำนะครับรังผึ้ง oil cooler และก็รังผึ้งแอร์นะครับลูกค้าสามารถทำความสะอาดได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็ ทั่วถึงนะครับทำให้ปัญหาที่จะเกิดการอุดตันนะครับบริเวณครีบนะครับต่างๆนี่ครับลดลงนะครับการระบายความร้อนระบายอากาศก็ดีขึ้นนะครับปัญหาความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับก็จะหายไปในส่วนของนะครับรังผึ้งนะครับระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับท่านสามารถนะครับถอดน็อตสองจุดนะครับออกมานะครับแล้วก็ถอดนะครับสายต่อนะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็สามารถนะครับแยกนะครับระหว่าง oil cooler นะครับกับรังผึ้งหม้อน้ำออกมาได้นะครับทำให้ท่านทำความสะอาดหน้าแผงหม้อน้ำนะครับได้อย่างทั่วถึงนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับปัญหาในรุ่นเดิมนะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม เอส เอ็กซ์ หรือ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม ซี นะครับการถอดนะครับทำความสะอาดจะถอดไม่ได้นะครับจะต้องถอดฝาครอบออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับและความลำบากนิดหน่อยในการบริหารจัดการนะครับรังผึ้งหม้อน้ำนะครับทำให้ความร้อนลูกค้าอาจจะขึ้นมาแล้วก็เกิดความวิตกกังวลนะครับแต่โดยทั่วไปนะครับถ้ามีความร้อนขึ้นนะครับแม้แต่ในรุ่นเก่านะครับทางรถเราเองก็มีสัญญาณเตือนนะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับตรวจเช็คบำรุงรักษานะครับเพื่อแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้านะครับปฏิบัติ ตามที่เราแนะนำได้นะครับความร้อนในรถรุ่นต่างๆนะครับของคูโบต้าก็จะไม่ขึ้นตามที่ลูกค้าวิตกกังวลนะครับวันนี้นะครับทางคูโบต้ากระบี่เองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีนะครับที่จะตอบคอมเมนต์หรือคำถามของลูกค้านะครับทุกท่านนะครับที่ไม่ว่าส่งมาทางไลน์โทรมาแจ้งนะครับหรือทาง Messenger หรือช่องทางใดๆนะครับเรายินดีนะครับที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับกับลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทางคูโบต้ามิตรแท้กระบี่เองนะครับก็ต้องขอลา ทุกท่านไปก่อนนะครับวันหลังนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเราจะหาคำตอบให้ท่านวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค